อันดับหนึ่งครับครับเชิญเลยครับ เรียงเรียง <laughs> เปิดเบิ่งเห็นบ้านดอนหันว่านึกว่ามันได้ที่หนึ่งอีกโอ้ย พักแล้วเนาะวะ ไม่เป็นไรครับ ท่านกรรมการท่านตาถึงแล้วครับ
อ่าการตัดสินของคณะกรรมการถือว่าสิ้น
ต้องยอมรับในการตัดสินของคณะกรรมการนะครับถือว่าเป็นสิ้นสุดครับ
นะคะ อ่า ตอนนี้มีโทรศัพท์นะคะที่มีคนเก็บได้นะคะท่านใดที่ทำโทรศัพท์หายนะคะให้มารับได้ที่พิธีกรนะคะ โทรศัพท์ของท่านใดที่หายนะคะให้มารับได้ที่พิธีกรนะคะเช็คดูโทรศัพท์ของตัวเองด้วยนะคะ ฮะ อ่า เป็นความงามที่
ครับผม
สูสีคู่ขี้กันมากเลยนะคะ ทั้งสามคนนะคะ
<laughs>
ค่ะต่อไปเป็นมอบสายสะพายให้กับรองอันดับหนึ่งของเรานะคะคือนางงามจากบ้านดอนหันนะคะ
โอ้ หน้ามาอย่าเถียงกันหน้ามาเงียบๆ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวเงียบไม่หอดบ้านอันนามาเถียงกัน <laughs> เดี๋ยวค่อยขึ้นมาถ่ายรูปกันนางงาม เมียว
ท่านใดที่ลืมโทรศัพท์นะคะหรือว่าทำโทรศัพท์หล่นหายนะคะให้มารับได้นะคะ เช็คดูโทรศัพท์ของตัวเองด้วยนะคะตอนนี้มีคนเก็บได้แล้วก็นำมาแจ้งไว้ที่ เวทีนะคะให้มารับได้ที่บนเวทีนะคะ ผู้ส่งเข้าประกวดคะคนนี้เป็นยังไงคะเนี่ย คนนี้เป็นตาส่งไหมคะ ดูดูแววให้หน่อย ดูแววให้หน่อยเนี่ยตัวเล็กๆ
โอ้หน้ามาหน้าห้านหลายขนาดวะ เอ้ย เอ้ย อาจารย์ไพจิตรก็เป็นหน้ามาหน้าห้านวะ
อ่าท่านวีรศิลป์คะ
ครับผม เอากราบเรียนเชิญท่านนายกครับกล่าวปิดงานครับผม
ครับ สำหรับ งานประเพณีลอยกระทง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในคืนวันนี้ เสร็จสิ้นลงด้วยความเรียบร้อย